นี่ครับหนึ่งชุดคำข้าวมหาลาภสององค์นะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง นี่หลวงพ่อฤาษีดำวัดท่าซุงหน้าสวยทั้งคู่เลยแล้วแบ่งไม่ถึงพันนี่และนี่ครับสมเด็จหลวงพ่อแพรมีมีมีพิมพ์หายากด้วยหนึ่งองค์เป็นหลวงพ่อแพรฝั่งตะกรุดตะกรุดทอคำ เออสามองค์เลยนะครับฝั่งทุกองค์อ่ะมาดูเน้นแบ่งไวครับไม่เกินพันทั้งห้าองค์ครับนี่ นี่ครับอ่าคำข้าวมหาลาภรุ่นสองนะครับหลวงพ่อศรีนำมาท่าสูงแท้ทันตัวท่านนะครับต้องบอกก่อนว่ารุ่นสองรุ่นหนึ่งเนี่ยเล่นห้ากันทั้งหมดนะรุ่นหนึ่งจะแน่นอนครับสร้างน้อยภาระสูงกว่ารุ่นสองเนี่ยสร้างเยอะสร้างเป็นแสนเลยนะครับแต่ หมดจากวัดในภายในภายในภายในที่ออกในปีนั้นเลยเออหมดหมดแบบบูชากันหมดเลยนะครับคือพุทธคุณประสบการณ์สูงมากเลยนิยมบูชากันนะครับพี่ๆและออกหัวปีท้ายปีเลย ก็คือถ้าจำไม่ผิดนะรุ่นแรกออกปีสามสี่ รุ่นรุ่นสองออกปีสามห้าก็คือหัวปีท้ายปีเลย อ่าใช่ครับแท้ทันครับ มวลสารสร้างนะครับพุทธคุณดีมากๆมวลสารดีมากๆเลยนะครับคำข้าว อ่ะผมมีมาให้เลือกแค่สององค์นะครับเอาองค์ละเก้าร้อยไวๆเลยพี่ๆปกติต้องมีพันสองขึ้นครับ นะมีมีให้เลือกแค่สององค์นะเพราะว่าช่วงนี้คำข้าวคนท่ามเพียบเลยเพราะผมแบ่งเก้าร้อยไงคนท่ามมาเพียบเลยนะ อ่ะให้ไวครับหน้าชัดทั้งคู่ครับมีน้ำมีตานี่ถือว่าสวยแล้วส่วนใหญ่หน้าตาจะสึกนะ เอาละเก้าร้อยนี่ครับด้านล่างแล้วแต่คนชอบองค์แรกจะได้เข้มขังผิวผิวหิงหิงหน่อยองค์ที่สองจะได้เดิมๆแป้งบอกยังอยู่เลยขาวๆนี่คือแป้งบอกนะครับพี่ๆเดิมจัดเลย นะแป้งบอกยังอยู่อ่ะส่วนองค์แรกจะได้เข้มขังหน่อย นะชอบสไตล์ไหนเอาไปสไตล์นั้นถ้ายกคู่ เก้า สอง สิบแปดเอาไปสิบเจ็ดแล้วกันลดลดได้ไม่เยอะนะเพราะว่าเก้าร้อยก็ไม่ลดไงยกคู่เอาไปสิบแปดแล้วกัน เออเอาไปสิบแปด อ่าสิบแปดผิดนะครับเอาไปสิบเจ็ดพูดผิดนะครับอ่ะโอเคสับไวเลยอ่าสมเด็จคะแนนหลวงพ่อแพรพิกุลทองนะครับต้องให้ดูก่อนว่ามีตะกรุดทั้งสามองค์เลยเห็นไหม มีตะกรุดทอคำทั้งสามองค์เลยนี่ดอกองค์แรกองค์ที่สององค์ที่สามเห็นเป็นชิ้นเป็นแผ่นเป็นอันชัดเจน เห็นปะเห็นเป็นแบบว่าเป็นเป็นแผ่นเลยอะคือไม่ได้แบบคือบางต้องบอกบางองค์อะมันมีแต่มันไม่เห็นก็มีนะ เออเข้าใจไหมบางองค์ไม่มีนะส่วนใหญ่จะไม่มีแต่ว่านี่มีสามดอกเลยครับ มีสามองค์เลย นี่นะครับโอเค อ่ะ เอาองค์ละเดี๋ยวผมต้องบอกในข้างหลังมันมีมันมีองค์หนึ่งหายากนะเดี๋ยวผมบอกพาราก่อนละกันเอาองค์ละ อ่าผมน่าจะแบ่งอยู่องค์ละ ห้าร้อยมั้งห้าร้อยหรือหกร้อยนี่แหละ เอาไปองค์ละสามร้อยห้าสิบ ยกเอาไปเก้าร้อยง่ายๆเออมีหายากแล้วนะหายากต้องมีห้าร้อยขึ้นนะอ่ะเดี๋ยวพลิกด้านล่างให้ดูก่อน อ่ะ ก็ผมบอกเลยว่ายกจะคุ้มนะครับผมบอกเลยว่าเนี่ยผมเอามาเนี่ยบอกทวกทุนเลยนะ องค์ละสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบนะเออ นี่ อ่ะคือแบ่งบางบางมากคือแบบว่าไม่ไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าทรงก็ห้าสิบแล้วไง เน้นห้ามมาแบ่งพี่ๆคือเจอสวยมันก็ต้องเอาเนาะอ่ะเจอสวยแท้แล้วได้พิเศษด้วยองค์หนึ่งนะก็คือองค์นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนี่อ่ะให้ดูครับนี่คือปกติเนี่ยจะเจอหั่นข้างส่วนส่วนใหญ่นะครับหั่นข้างแบบนี้ นี่เดิมทั้งสามองค์นะ แต่อันเนี้ยเป็นหน้าตรง หนึ่งองค์ครับหายากผมว่าผมเคยผ่านตามาแบบเยอะเคยไปเจอหลังอยู่แบบว่าเขาเก็บเป็น เป็นตลับอย่างเงี้ยเป็นกล้องอะไรเงี้ยเออก็คือไม่มีเลยนะมีมีอยู่ในองค์เดียวนะครับที่เคยได้มาเนี่ย อืมอันนี้จริงๆผมอยากจะแบ่งสักเจ็ดร้อยเลยเนี่ย อ่ะเอาว่าคุ้มๆเลยพี่ๆไม่พูดเยอะยกไปเอาไปเก้าร้อย รวมเดินทางฟรีให้ครับพี่ๆคุ้มจริงเพราะว่าแบ่งแบบว่าอยากได้ อยากได้ Fc เพิ่มครับพี่ๆก็คือบางทีเราแบ่งไม่ได้คิดอะไรเยอะครับเอาเข้าพาแท้ แท้พิเศษมาแบ่งด้วยนี่มีตะกรุดทองคำทุกองค์ อ่ะใครสนใจตรงไหนนะครับพี่ๆรีบเลยนะชุดนี้ไม่เกินพันคุ้มจริง ส่วนใหญ่ทักข้อความ ที ยู เอ็น จี เอฟ ซี แปด ครับทักไลน์นะครับหรือดูใต้คอมเมนต์ก็ได้วันนี้สวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่ๆ